ครับตอนนี้เราเจอหลุมที่ จะมาเทียบความลึกนะฮะอันนี้เจอหลุมสดนะครับ อันนี้ใช้หนอกเจอก่อนนะครับแล้วก็ เอาตัว Legend มาเช็ค Legend ก็มีเสียงนะครับ คราวนี้ลองหนอกนะฮะ
แม่โทรมา มีเสียงนะ
นะฮะ คราวนี้มาลองดูหนอกนะ Legend เจอนะฮะ หนอกก็เจอนะครับ เราจะหาเหลี่ยมอะหาหลุมเทียบหลุมต่อหลุมเลยนะฮะ ใครเจอก็จะเรียกกันนะครับ
พี่น็อกค่าดี30กว่า
ก็เป็นเสียงโทนศูนย์นะครับโทนสูงว่ะโทนสูง ผมนี่เดินเหนื่อยจนลิ้นพันแล้วเนี่ย เต็มกราฟทั้งคู่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เต็มกราฟทั้งคู่นะฮะ ปรากฏว่าทั้งสองตัวเจอนะครับทั้งสองรุ่นเจอนะครับ ทั้งสองรุ่นเจอนะครับก็รอดูว่า จะเป็นอะไรนะครับ FC เราก็มาทักทายนะครับอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ
นี่คือมาทักทาย
FC มาทักทายอ่ะคุณนัทเดี๋ยวเลยคุณนัทเริ่มขุดเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง
เนี่ยจะเป็นพลิดันอันนั้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ถ่ายอย่างนี้พลิดันหรือเปล่า
นะกระป๋อง จะบอกว่าเครื่องดื่มชูกำลังก็ไม่ใช่ ใครชูกำลังเข้าไปก็เรียบร้อยดีนะ ปรากฏหลุมนี้ก็ยังเจอทั้งสองตัวนะครับสองเครื่องก็ยังเจออยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะค้นหาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้น่าจะเป็น EP 2นะครับอันนี้เป็นเสียงของเลยนะครับ
พลิดันหรือเปล่า
เป็นเสียงโลหะนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
เขียนสิ
กราฟเป็นไงฮะ
ของจอง
มีสถานะ อย่างของ Legend นะฮะ ค่าออกมาทางฝั่งโลหะมีค่านะครับไม่มีเหล็กผสมนะฮะ53นะครับ54นิ่งๆนะครับ โอเค แต่ Equinox อยู่ที่30กว่านะครับ
แล้ว มาดูคีน็อกบ้างนะ
ดู Equinox นะฮะ อันนี้เทียบกัน
น็อก 800นะ
Equinox 800นะ32นะครับ32 33นะฮะเลขนิ่งๆไม่กระโดดนะครับ
นิ่งๆนะ
โทนเสียงก็ใกล้เคียงกันนะใครชอบรุ่นไหนก็เลือกใช้เอานะครับ ผมจำหน่ายทุกรุ่นนะ แล้วก็ผมเป็นผู้สอนการใช้งาน
เจอแล้วครับ
อะไรฮะ
เหรียญนะฮะ
เหรียญ5